โอเคค่ะ เมื่อกี้เราเห็นตัวอย่างที่สามไปแล้วนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดข้อ สิบเอ็ด ที่เป็นการเลียนแบบตัวอย่างข้อที่สามเลยนะคะ แต่ง่ายกว่าตัวอย่างอีก อ่า เขาถามหาอะไร แล้วเขาให้อะไรมา มาดูค่ะ เขาบอกว่า กำหนดให้สี่เหลี่ยม ซี โอ แอล ดี คล้ายกับสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู เอ อาร์ เอ็ม โคกับ warm คล้ายกัน อ่า โคกับ warm โคนี่อันใหญ่นะคะ warm อันเล็กเนาะ สี่เหลี่ยม ซี โอ แอล ดี กับสี่เหลี่ยม ดับเบิลยู เอ อาร์ เอ็ม คล้ายกัน ถ้าคล้ายกันแปลว่าเราจะสามารถที่จะ จับคู่มันได้ค่ะ จับคู่มันได้ ข้อที่หนึ่งเขาถามหาอะไร ถามหาขนาดของมุม C กับมุม A ง่ายละ หามุมเนี่ย C กับ A นะคะ มาดูค่ะ เราจับคู่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจับคู่ก่อนนะ ใครคู่ใคร อา D กับ M L กับ R O กับ A แล้วก็ C กับ W อ่า ได้ครบสี่คู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่เขาให้มาแล้ว อันไหนที่เรายังไม่รู้ เราก็จับคู่ได้ มาดูสิ อ่า คู่แรกเลยค่ะ C กับ W เลยค่ะ W กับ C ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้น C ก็จะเป็นมุมฉากเหมือน W เลยคือ เก้าสิบ องศา เขียนไว้เลย ต่อไปค่ะ มุม A มุม A อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ มุม A มุม A คู่กับมุม O ใช่ไหมคะ มุม A คู่กับมุม O เพราะฉะนั้นมุม O เจ็ดสิบ มุม A ก็ต้อง O เดี๋ยวแป๊บ ไหนละ O เออ O อยู่นี่นะคะ มุม O เจ็ดสิบ มุม A ก็จะ เจ็ดสิบ เหมือนกัน ได้แล้วค่ะ คำตอบข้อที่หนึ่ง ตอบแล้วเรียบร้อย ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองถามว่า ความยาวของด้าน แอล ดี หรือ ดี แอล นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่ แอล ดี หรือ ดี แอล นะคะ และความยาวของ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู อ๋อ เอ็ม ดับเบิลยู อยู่อีกรูปหนึ่งนี่ค่ะ อ้าว คนละ ที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นมาดูค่ะว่า คู่แรก แอล ดี แอล ดี มันสมในกับใคร แอล ดี มันสมในกับใครเอ่ย แป๊บนะคะ ขออนุญาต เคลียร์เส้นก่อน อ่า คราวนี้ เมื่อสักครู่นะคะ เราได้มุมละ มุมนี้ เก้าสิบ มุมนี้ เจ็ดสิบ เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้มาดูด้านบ้าง แอล ดี หรือ ดี แอล นะคะ คือตรงนี้ มันไม่ค่อยเห็น ขออภัยเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกัน นี่ค่ะ ดี แอล มันสมในกับ เอ็ม อาร์ แอล ดี สมในกับ อาร์ เอ็ม นั่นเองนะคะ เอ๊ะ มันต้องได้เท่าไหร่ วิธีการก็คือเขาให้หา แอล ดี เราก็เขียนเลยลูก เราก็เขียน แอล ดี ค่ะ แอล ดี ส่วนด้วย อาร์ เอ็ม หรือ เอ็ม อาร์ นะคะ แต่ตอนนี้ เอ็ม อาร์ เรารู้แล้วมันคือหก นี่คู่นี้ที่เราจะหา แต่คราวนี้เราจะจับมันเท่ากับคู่ไหนดีอะ คู่ที่เราต้องรู้ทั้งสองด้านนะคะ คู่ต้องเราต้องรู้ทั้งสองด้าน จะ สิบห้า ก็ไม่ได้ สิบห้า กับ เอ็ม ดับเบิลยู มันก็ยังไม่รู้เนี่ย อันนี้กับอันนี้ยังไม่รู้ค่ะ รอก่อน เหลือคู่ไหนคะที่ให้มาแล้ว อ่า ตาดีๆเห็นแล้วนี่ค่ะ สิบสอง กับ แปด เนี่ยได้มาแล้วค่ะ นี่คืออัตราส่วน รูปเล็กส่วนรูปใหญ่คือ สิบสองต่อแปด นั่นเอง เราจะทำให้มันเป็นเลขง่ายๆก่อนเนาะ สิบสอง ต่อแปด มันคือเศษอะไรส่วนอะไรอะคะ ทำเป็นเลขง่ายๆ อะไรเอ่ย หารแปดกับสิบสองลงตัว ถ้าใครท่องสูตรคูณแม่เอ่ยไม่ได้ มองดูที่มันเป็นเลขคู่นะคะ แม่หากินเลย แม่สองก็ได้นะ สอง สี่ แปด สอง หก สิบสอง อะไรอีก สอง สอง สี่ สอง สาม หก ได้แล้วค่ะว่ามันคือเศษสามส่วนสองนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วค่ะว่าอัตราส่วนคือเศษสามส่วนสอง รูปใหญ่ต่อรูปเล็กเท่ากับเศษสามส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้น แอล ดี ของเราหาง่ายมากเลย ย้ายหกขึ้นไปคูณค่ะ ย้ายหกขึ้นไปก็จะได้ แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะลบตรงนี้ อ่า แค่ตรงนี้แล้วกันนะคะ แอล ดี ของเราก็จะได้เท่ากับนะคะ เศษสามส่วนสอง คูณด้วยหก เพราะหกเราย้ายขึ้นไป คูณใช่ไหมคะ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สามเป็นหก เหลืออะไรคะข้างบน สามคูณสามเป็นเก้า ได้แล้วค่ะ แอล ดี เท่ากับเก้านะคะ นี่ เหลืออะไรคะ เหลือ เอ็ม ดับเบิลยู M กับ W ก็ง่ายค่ะ มาหาพื้นที่ว่างเขียน M หา เอ็ม ดับเบิลยู กัน ตรงนี้แล้วกันนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เอ็ม ดับเบิลยู มันอยู่ในรูปเล็กเนาะ แต่มันสมในกับด้าน ดี ซี ตรงนี้สีเขียวดูออกนะคะ สมในกับ ดี ซี ดี ซี เราได้มาแล้ว ดี ซี เราคือ สิบห้า ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งเท่ากับเศษอะไรนะคะ เศษสามส่วนสองจำได้ไหมเอ่ย คราวนี้เราจะหา เอ็ม ดับเบิลยู เราก็ต้องย้ายมันขึ้นไปคูณนะคะ เอ็ม ดับเบิลยู ต้องย้ายขึ้นไปคูณ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ สิบห้า เท่ากับเศษสามส่วนสอง คูณกับ เอ็ม ดับเบิลยู จากนั้นย้ายใครคะ ย้ายคนอื่นลงมาค่ะ ย้ายคนอื่นนี้จาก เอ็ม ดับเบิลยู เพราะว่าฝั่งนี้มี สิบห้า รออยู่ แป๊บ เกรงว่าพื้นที่จะไม่พอ ตรงนี้มี สิบห้า รออยู่นะคะ สอง ย้ายขึ้นมา คูณ ส่วน สาม ย้ายลงมาหาร นี่ ก็จะเท่ากับ เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ก็จะได้ว่า สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม ห้า สิบห้า เหลือ ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ได้แล้วค่ะว่า เอ็ม ดับเบิลยู ของเรา อันนี้เป็นเท่ากับได้เลย ห้า คูณ สอง เป็น สิบ นั่นเองนะคะ ได้แล้วค่ะ เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ สิบ นะคะ แอล ดี ได้เท่ากับ เก้า นะคะ ข้อที่สามถามว่าอัตราส่วนความยาวรอบรูปนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าเราจำตัวอย่างตะกี้ได้บอกได้เลยค่ะว่าความยาวรอบรูปของรูปใหญ่นะคะ ต่อความยาวรอบรูปของรูปเล็กก็จะเท่ากับ เท่ากับอัตราส่วนด้านนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าความยาวรอบรูปรูปใหญ่นะคะ ต่อรูปเล็กก็คือเศษสามส่วนสองนั่นเองนะคะ นี่ ตอบแล้วเรียบร้อยทั้งสามข้อ นักเรียนไปเขียนโจทย์แล้วก็แสดงวิธีทำอันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ให้สวยงามนะคะ ตามนี้เนาะ โอเคค่ะ ข้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ กลับไปอย่าลืมทบทวนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ